สวัสดีครับ ร้าน Pro Gamer ครับ วันอังคารที่ 25 มีนาคมนะครับ ก็อันนี้นะครับ เป็นงานแก้ไขแผ่นเกม Just Dead นะครับนะ ก็มีเวลานะครับ ก็เลยแก้ไขให้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อวานไปส่งไม่ทันนะครับ ตัดเขา ขนส่งก็ตัดรอบไป5 โมงไปแล้วไงนะครับ ไปไม่ทันจริงๆ แล้วเขาไม่รับแล้วนะครับ มันก็เลยไปส่งเมื่อวานไม่ได้นะ ก็เลยมีเวลาแล้วก็ผลการ test ไอ้แผ่นเมื่อวานนะครับของ Just Dead เนี่ยแผ่นเนี้ยแหละนะ เนี่ย เมื่อวาน test แล้วมันเป็นที่ไม่น่าพอใจนะครับ เพราะมันเหมือนกับมันขึ้นไอ้ข้อความเหมือนกับติดล็อกบ่อยๆนะ ผมก็ดูแล้วไม่โอเค แต่เมื่อวานเนี่ยถ้ามันทันรอบอะผมจำเป็นต้องส่งไปก่อนไงนะครับ เพราะว่าแต่มันก็มี test แล้วมันก็มีจังหวะมันผ่านอยู่เข้าไปเล่นได้อยู่นะฮะแต่บางจังหวะมันก็ติดล็อกค้างไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแต่เมื่อวานมันแก้งานไม่ทันนะฮะก็เลยแบบถ้าเมื่อวานส่งทันก็ส่งแผ่นนั้นไปก่อนแต่ปรากฏว่ามันส่งไม่ทันก็เลยแก้งานให้ไปเลย นะครับ เนี่ย แผ่นนี้ก็ผมก็ test แล้วก็มันก็ไม่มีติดล็อกอะไรแล้วนะครับ test เมื่อวาน test อยู่2รอบนะ มันก็ไม่ได้ติดล็อกอะไรละนะก็โอเคกว่าแผ่นนู้น นะครับ เนี่ยแล้วก็กะว่าวันนี้คือ ถ้ามีลูกค้าเพิ่มมาใหม่ก็จะอัดคลิปพร้อมกับแผ่นนี้ แต่ปรากฏว่าไม่มีนะครับ ไม่มีลูกค้างานเพิ่มนะ ก็มีลูกค้าอยู่ก็เลยแก้แผ่นนี้อยู่แผ่นเดียวนะ เนี่ยแผ่นนี้โอเคขึ้นเยอะเลย นะครับ นะ
We need more time.
นะก็นี่ผมตัดเลยนะ ก็เมื่อวานผมก็ลองเล่นไอ้ด่าน 1-1 เนี่ยผ่านไปละจบไม่มีปัญหาเลยนะครับ ก็มันก็ไปขึ้น 1-2 แล้ว นะ นี่ เบื่อตรงมันต้องกด R1 reload อ่ะ แล้วก็ยิงก็คือกดกากบาท แล้วปุ่มมันอยู่คนละไอ้นี่กันแล้วผมเล่นมือเดียวนี่กดโคตรลำบากเลย แล้วต้องมาบังคับ <laughs> ไอ้นี่เคลื่อนไปด้วย เล่นโคตรลำบากเลย อ้าวไอ้สีตัวสีทองห้ามยิงนะ ผมเล่นจะรู้แล้ว นั่นไปโดนตัวหนึ่ง ตัวสีทองมันห้ามยิงให้ยิงไอ้ตัวสีน้ำเงินอย่างเดียว แล้วบางตัวเนี่ยมันยิงทีเดียวไม่ตายมันต้องยิงซ้ำ ต้องยิงซ้ำ 2-3 นัด จบแล้วเนี่ย ฆ่าได้ไม่กี่ตัวเอง โดนตัวประกันไปตัวหนึ่งมั้ง โอ้โหพลาดไม่ได้ยิงมันตายเป็นหลายตัวอยู่ ไอเทมอะไรไม่ได้ใช้มันก็ให้เยอะอยู่นะวะ อ้าวมันมีตัวกันยิงพลาดตัวหนึ่ง ไม่มีเหรอวะ ที่เราไปยิงไอตัวสีทอง หรือว่ามันต้องยิงวะ เนี่ยผมเล่นจบไปแล้วเมื่อวานนะก็เนี่ยวันนี้ลองซ้ำให้ดูอีกรอบนึงเนี่ยก็แผ่นนี้ไม่มีข้อความขึ้นละเนี่ยมันก็ไปด่าน 1-2 แล้วนะ ไม่มีปัญหาละแผ่นนี้โอเคเยอะเลย นะพอดีเมื่อวานถ้าเกิดส่งทันมันก็ต้องส่งแผ่นนั้นไปก่อนนะเพราะว่ามันไม่มีเวลาแก้งานเลยนะแต่พอดีว่าโอเคมันส่งไม่ทันก็แก้งานให้นะเอาแผ่นนี้ไปดีกว่า มันโอเคกว่าเยอะเนาะ เนี่ยผมก็ มันไม่มีขึ้นเทสแล้วก็ไม่มีขึ้นไอ้ติดขัดข้อความไอ้ตัวนั้นเลยนะ ซึ่งมันต่างกับแผ่นนี้แผ่นนี้ไม่รู้วันนี้จะมีขึ้นไหม นะ แต่เห็นมันขึ้นแล้วเราก็ไม่ค่อยโอเคอะนะกับงาน แก้แผ่นใหม่ให้ดีกว่าอันเนี้ยลองดูแผ่นเดิมเมื่อวานนะ มันยังขึ้นไอ้ข้อความนั้นอีกไหม แต่ดูแล้วมันไม่โอเคอะถ้ามันขึ้น ไม่ขึ้นจะดีที่สุดเนาะ ก็ไปหามีเวลาไปหาไฟล์หางานมาไอหาไฟล์ ใหม่ที่มันแก้ได้มาแก้เนาะ อ้อ ลูกค้าให้แปลงด้วยนี่หว่า ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวผมเทสให้อีกทีหนึ่ง ลืม มันเป็นพอดีมันเป็นแผ่นแปลงเป็น INC นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเทสให้อีกทีนึง เนี่ย แล้วเดี๋ยวเขียนใช่โอ้โหสาปากกามาวาง ลืมเลยเกือบลืมเลย ไม่รู้มันจะขึ้นไหม แผ่นนี้ แต่มันมีขึ้นไงนะแต่แผ่นนี้เท่าที่ผมเทสมาไม่มีขึ้นเลยนะ เข้าไปเล่นได้ทุกครั้งเลย ไอ้ข้อความที่มันบอกไอ้นั่นน่ะ แต่วันนี้โอเคนะ
How many hostages do I have to kill before you satisfy my Demands. I want bread.
วันนี้โอเคนะ ทำไมเมื่อวานมัน test แล้วมันก็ไม่โอเค วันนี้โอเคขึ้นเยอะเลย เมื่อวานไม่โอเคเลย ช่างมาเถอะ ไม่เอาดีกว่า ไม่เสี่ยงดีกว่านะ เนี่ยก็โอเคเลยวันนี้ นะ เนี่ยไอแผ่นเดิมโซนี่เนี่ยไอเหลืองๆอ่ะ นะ มันอาจจะเก่าไปแล้วมั้งหรืออะไร จะทำแผ่นใหม่ให้ละก็เอาแผ่นใหม่ดีกว่า เนี่ยมันยังไม่เขียน ผมลืม ลูกค้าเอาแปลง เดี๋ยวนี้ไง เดี๋ยวให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ผมเอากล่องมาลองแป๊บหนึ่ง เนี่ยแปลงแล้วนะครับนะ แผ่น นะลูกค้าก็ได้แผ่นแก้ไป มีเวลา ทำให้ แต่ทำไมวันนี้โอเคไง แผ่นโอเคอยู่ แต่แผ่นนี้
How many hostages do I have to kill before you satisfy my demands?
เช็ด แล้ว work
I want bread.
มันจะไม่มีขึ้นใน อยากจะให้ไอ้ดูไอ้ข้อความไอ้ฟ้าที่มันขึ้น <laughs> มันก็ดันไม่ขึ้นไงแผ่นนั้น บางทีเหมือนกับมันจับมันรู้ปุ๊บมันติดล็อกอะนะมันขึ้นแล้วมันไปต่อไม่ได้อะไรไงมันจะขึ้นค่ะมันเขียนว่า please อะไร clean the disk อะไรอะเหมือนกับดิสสกปรกให้ทำความสะอาดดิสแต่ผมว่ามันไม่ใช่ไงถ้าดิสสกปรกมันควรจะไม่ติดตั้งแต่แรกแล้วไหมไม่ใช่มันอยู่ดีๆมันก็มาขึ้นไง นะ เนี่ยโอเคเนาะแผ่นเนี้ย นะ ส่งแผ่นนี้ให้ดีกว่า ผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นอาการติดล็อกกันแหละที่มันอยู่ดีๆมันจะติดล็อกมันพอมันรู้ปุ๊บมันติดล็อกเลย นะแล้วมัน clean the disk แล้วมันก็ค้างไปเลยนะไปต่ออะไรไม่ได้เลยนะคือเหมือนกับ มันแผ่นสกปรกมันก็ไม่ใช่ไงเพราะถ้ามันสกปรกจริงมันก็ควรจะเปิด ไม่ติดตั้งแต่แรกแล้วไงนะนี่มันก็เปิดติดเล่นไปเรื่อยๆแต่อยู่ดีๆจากบางจังหวะมันก็ขึ้นแล้ว ขึ้นจังหวะไม่เหมือน ไม่ตรงกันด้วย นะอันนี้นะ ผมส่งแผ่นนี้ให้ลูกค้า นะครับนะโอเคนะครับแล้วตามนี้ก็วันนี้มี ไม่มีงานเพิ่มนะก็ส่งเท่าเดิมส่งที่เมื่อวานลูกค้า4รายอะนะฮะส่งวันนี้ ให้รอบเช้านะครับนะเพราะเมื่อวานตอนเย็น ไปไม่ทันนะครับโอเคเนาะวันนี้เท่านี้